สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ อันดับแรกเราก็มาเช็คน้ำมัน มันก็จะมีน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันสำหรับแก๊สโซฮอล์นะครับ น้ำมันฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเติมน้ำมันเครื่อง เราก็เช็คว่าให้มันมีน้ำมันเครื่อง ถ้าไม่มีนี่ไม่ได้นะครับ ต้องเช็คว่ามีน้ำเครื่องหรืออยู่หรือเปล่า ก็เปิดออกมาดูนะครับ แล้วก็ตะแคงดูนี่ครับ เปิดหมุนเปิดออกมาแล้วก็ลองตะแคงเอียงๆดูครับ ก็จะเห็นน้ำมันเครื่อง ถ้ามีอยู่ก็จะเห็นนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ส่วนที่สองก็น้ำมัน อันนี้แก๊สโซฮอล์9195 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะสตาร์ทนะครับ นี่มันก็จะมีตรงนี้นะครับ โช้คนี่ให้เราเอาลง ตอนแรกก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วก็เอาลงปุ๊บนี่นะครับ แล้วมาดูตรงนี้เกียร์แล้วก็ที่ปล่อยปุ๋ยนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับนี่ หลายยี่ห้อก็จะเป็นแบบเดียวกันบางยี่ห้อ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง ตรงนี้ก็เป็นสีแดง ตรงนี้จะเป็นสีดำบางยี่ห้อก็สีดำเหมือนกัน แต่ว่าการใช้งานก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นที่สลับปล่อย มันก็จะมีที่ปล่อยปุ๋ยแล้วก็จะมีเกียร์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ปล่อยปุ๋ยเนี่ยที่ปล่อยปุ๋ยที่ปล่อยข้าว ให้เราเอาไว้ที่ศูนย์ เอาไว้ที่ศูนย์ก่อนนะครับเนี่ยตอนสตาร์ทอย่าเพิ่งเปิด พอเราสตาร์ทเสร็จแล้ว เราจะเริ่มหว่านปุ๋ยเราค่อยเปิดนะครับ อยากให้ออกมากออกน้อย ก็ใส่ไปที่เกียร์1เกียร์2เกียร์3เราก็ดูในหน้างานเลยว่ามันออกมากหรือน้อย ถ้าใส่เกียร์1มันออกพอดีเราก็ไม่ต้องปรับ ถ้ามันออกน้อยเกินไปเราก็ใส่ที่เกียร์2เกียร์3นี้ครับ แต่ก่อนจะสตาร์ทนะครับเนี่ยเราควรจะดันเกียร์นี้ขึ้นมาที่เกียร์1หรือเกียร์2เพื่อให้ช่วยในแรงบิดนะครับ ถ้าเราสตาร์ทเลยได้ไหมสตาร์ทเลยก็ได้นะครับ แต่บางทีมันอาจจะไม่ค่อยติด เหมือนเวลาสตาร์ทมอไซค์ครับ ถ้าเราไม่บิดช่วย มันก็จะติดยากหน่อย อันนี้คือเราใส่เกียร์นี่นะครับ ใส่เกียร์1เกียร์2ไว้คล้ายๆว่าเราบิดช่วยอะครับ นี่ขึ้นมาเกียร์1หรือจะขึ้นมาเกียร์2ก็ได้ นี่ครับ ส่วนตัวนี้อย่าเพิ่งเปิด อันนี้สำหรับปล่อยปุ๋ยปล่อยข้าวนะอย่าเพิ่งเปิด อันนี้เกียร์เราขึ้นมาที่เกียร์2แล้ว ต่อไปเราก็จะมาสตาร์ทนะครับ สตาร์ทก็จะสตาร์ทติดง่ายๆ หรือเปล่า <laughs> ต้องคอยดูนะครับ เนี่ยสตาร์ทโอ้มือเดียวอาจจะภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับทำมือเดียว เนี่ยนะครับ ก็มาแนะนำนะครับ เอาวิธีมาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ ก็ผมก็เคยเป็นมือใหม่มาก่อนนะครับ ผมก็จะเปิดดูใน YouTube นี่แหละ สำหรับมือเก่าแล้วมีความรู้ความสามารถแล้วก็รับชมไปด้วยกันนะครับ อันไหนที่ไม่ถูกต้องก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ วันนี้ก็จะมาหว่านปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ยยูเรียครับ หว่านรอบแรก แต่ว่าปีนี้ดูครับเขียวแล้ว ก็จะหว่านไม่มากครับ ก็จะหว่านแบบบางๆครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำการฉีดพ่นยาให้ดูนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็จะใช้ได้ทั้งหว่านปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่นยา คลิปนี้สวัสดีครับ